สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปกินไก่ ร้านอะไร เคน
อืม K
จริงๆ แล้วเนี่ยเอาจริงๆกบ
K A N
เคยพาทุกคนไปแล้วแต่ไปแล้วไม่ได้กินช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเขาปิดร้านเขาไม่ให้พวกเราเข้าไปนั่งข้างในแต่อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่กบพาทุกคนไปกินมันก็เหมือนไก่พวกไก่ เค เอฟ ซี ไก่อะไรแบบนี้แหละค่ะทุกคนแต่ว่าร้านนี้ก็ยังไม่เคย ไปแล้วก็ยังไม่เคยพาทุกคนไปนะทุกคนคุณอำนาจไปทำกระจกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็คืออ่าก็บอกว่าห้ามล้างรถสองวัน ห้ามติดฟิล์มสองวัน
โอเค
อ่าห้ามติดฟิล์มสองอาทิตย์ ห้ามอะไรอีกนะห้ามล้างรถห้ามติดฟิล์ม
เอาเทไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ให้เอาเทปสีฟ้าเนี่ยสีเขียวเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคน อ่าไม่ต้องเสียตังค์นะทุกคนไม่ต้องเสียตังค์อะไรกบก็จะพาทุกคนไปกินไก่ก่อนแล้วก็ ให้ทุกคนชมบรรยากาศตอนคุณอำนาจไปทำกระจกตอนท้ายคลิปนะคะหลังจากที่กินไก่เสร็จนะคะเอามารวมกันนะคะทุกคนจ๋า โอเคเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปทำโอเคไหมบริการดีไหม มันไม่ใช่มันไม่ใช่ศูนย์บริการของ ของรถนะคะมันเป็นเหมือนกับร้านธรรมดาใช่ไหมคุณอำนาจ
ครับ
มันไม่ใช่ศูนย์แบบศูนย์มันเป็นร้านธรรมดาแหละร้านกระจกใช่ไหมแต่เขาก็เคลมประกันได้อะไรแบบนี้เฉยๆโอเคค่ะนอกเรื่องปะไปกันกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะร้านเป็นเหมือนแมคโดนัลล์หรือว่าอะไรนะเหมือนพวกเบอร์เกอร์คิงแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ทุกคนเมื่อก่อนเรามาแล้วปิดไงไปเราเข้าไปกันเลยนะคะทุกคนจ๋า นี่ นี่โอเคเซตนี้ทุกคน เซตนี้ เซตนี้อยู่ที่ราคาสิบเหรียญ ยี่สิบเก้ามีน้ำด้วย ส่วนอันนี้ อยู่ที่ราคาเก้าเหรียญแปดสิบเก้าก็ถือว่าโอเคนะทุกคนอันนี้เบอร์เกอร์ คุณอำนาจเอาน้ำสไปซ์มาอันนึงแล้วก็น้ำส้มอันนึงรวมทั้งหมดก็โอเคอยู่นะยี่สิบเหรียญนะ นางก็เอา อันนี้มาให้ ทุกคนมามากินกันคุณอำนาจก็เอาซอสนี้มาให้กบ เฟรนช์ฟราย ชอบกินขนมปัง ขอโทษนะหนูไม่ได้แกะ ไม่บริการผัวเลยข้างหลังเป็นเสื้อฟุตบอลเห็นไหม เออฮอกกี้ฮอกกี้ใช่ไหม ชอบขนมปังขนมปังเขาอร่อยมากทุกคนผมอยากว่าขนมปังเขาอร่อย อ่ะคนละครึ่งกับว่า ชอบขนมปัง ขนมปังมันก็เหมือนย่างเนยทาเนย แต่ชอบยังไงไม่รู้อร่อย ฮะ อืม เบอร์เกอร์ไก่ ไก่เป็นชิ้นๆ บีบๆหน่อย อ่าไม่ถึง อืม กำลังร้อนๆ ควันออกจากปากเลย ชอบขนมปัง ไม่คุณอำนาจน่ะ มาซื้อไปฝากกบไงแต่กบรู้สึกว่ากินน้ำมันร้อนใช่ไหม Yeah thank you ไม่มีความรู้สึกว่า ถ้ากินที่ร้านมันร้อนใช่ไหมที่รักคุณอำนาจเวลาซื้ออะแต่กว่าจะถึงบ้าน มันก็ไม่ร้อนแล้วเนาะที่รักเนาะ Everything okay? Taste good. ไก่นุ่มมากเลย
รสชาติเหมือนกันเลย
อ๋อ ซอสเหมือนกัน ซอสในนี้กับซอสในนี้เหมือนกันอ๋อ
อร่อยนะ
อ๋อ
ไม่ไม่จิ๊บ ร้อนนะไม่
ขนมปัง ฮะ
น้ำปลาไม่ให้บอก
บอกคุณอำนาจว่าที่รักมีซอสสีขาวไหม คุณอำนาจบอกว่าที่รักมันจิ้มปลาไม่ใช่เหรอซอสสีขาว โอ้โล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  อืม ยำยำอร่อย อืมอร่อยมาก มีซอสของไอ้ไหม ไม่มี
รสชาติอะไร
ดิบ เองเอา
<laughs> รสชาติอะไร
โหร้อนมากเลยทุกคนมันเพิ่งทอดออกมาร้อนๆโอ้ก็บอกคุณคนไปอย่างว่าไก่ไม่มีกระดูกนะ เขาเรียก finger ใช่ไหมไก่ไม่มีกระดูกทุกคน เนื้อล้วนๆไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้อง worry เรื่องห่วงว่ากระดูก กินไม่หมด ขอบล็อกเขาได้มันจะเป็นคล้ายๆกล่อง กล่องโฟมธรรมดาแต่ไม่สกรีน ถ้ากินไม่หมดนะ ฝั่งนู้นเขาก็ขอ
เหรอ เอากลับไหมไม่แน่นอน
เราก็ เราก็ไม่หมดแน่นอนเดี๋ยวให้คุณอำนาจไปเอา
เอากลับไหม
เออ คุณอำนาจบอกไปเอากล่องไหมเออ
มันมียุ่งเหมือนกันแหละ
อย่ามายุ่งอืมเดี๋ยวมันจะยุ่งตอนเที่ยว โอเคค่ะทุกคนกบไปกินก่อนนะ ไม่แพงหรอกสองจานก็ สองเซตก็ยี่สิบกว่าเหรียญเนาะ ยี่สิบสองเหรียญนะยี่สิบเอ็ดแปดสิบเจ็ดก็ตีไปสักยี่สิบสองไม่แพง คนจ๋าอิ่มแล้ว คุณน้ำหน้าไปเติมน้ำเพิ่ม น้ำส้มน้ำสไปรท์ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วก็ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆ ที่เรา
แก้เหมือนกันเติมได้ต่อ
เออเขาเติมได้อะฮะคุณอำนาจบอกว่า
แก้เหมือนกันก็แก้ไม่เหมือนกัน แก้แบบนั้นเอาไปเอาไปเติมไม่ได้นะ
ไม่ได้คนละเรื่องโอเคท้ายคลิปตะกบก็จะถ่ายบรรยากาศตอนที่คุณอำนาจไปเปลี่ยนกระจกนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ
อ่ามีรถสองรถมีรถแวนด้วย อ่า ว้าว อืมเสร็จแล้ว ว้าว
กระจกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ทุกคน คุณอำนาจ เป็นยังไงบ้างคะ ได้จ่ายอะไรไหมคะ โอเคค่ะ